สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ ARMdotexe กับเกม SD Gundam Battle Alliance Set Option to SDGO or Easy to Play หรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือการปรับออปชันให้เหมือนกับเกม SDGO ในอดีตนะครับ ให้มันมีความคล้ายเคียงกันเนาะ แล้วก็จะทำให้เล่นง่ายขึ้นนะครับ ส่วนของคนไทยเนี่ย ก็จะมีทิปเล็กๆ น้อยๆ ฝากไว้ด้วยนะครับ เริ่มต้นมาถึงสำหรับคนที่ใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ผมจะขอขึ้นด้วย English version ก่อนนะ เพราะว่าหลายๆ คนน่าจะใช้เป็นภาษาอังกฤษ หลังจากกดแล้วให้เรากดไปที่ Option นะครับ เนี่ย ตัวหัวข้อเลือก Option นะ เพื่อปรับเปลี่ยนมุมกล้องของการเล่นนะครับ แล้วก็กดที่ Game System ครับ นี่ Game System นะ เสร็จแล้วในเกมตัวเริ่มต้นที่เป็น default เนี่ย เขาจะปรับเนี่ยครับ ตรงเนี้ย lock on priority เนี่ย เขาจะปรับไว้เป็น prioritize distance นะครับ ถ้าเราไม่อยากให้มันเป็นการล็อกตามระยะ ซึ่งมันจะมีปัญหากับคนที่เล่นแล้วแบบ เป้าไปล็อกตัวนั้นตัวนี้ที่อยู่ไกลกว่า เพราะว่าระบบของเกมมันไม่สนับสนุนนะครับ จะต้องเปลี่ยนนะ ก็คือ first ให้ choose option หลังจากนั้นก็ game system แล้วก็ change lock on priority to prioritize center auto lock on turn off auto lock on ไป complete แล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ของภาษาอังกฤษนะ มันจะเป็นคำว่า lock on priority กับ auto lock on ส่วนถ้าเป็นของภาษาไทยเดี๋ยวผมจะปรับให้ดูอีกที นี่ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะ ภาษาไทยเนี่ยนะครับ กลับสู่ค่าเริ่มต้นนะ เห็นไหมครับ ลำดับในการล็อกเป้าเนี่ย มันจะเป็นตามระยะก่อน แล้วก็ล็อกเป้าอัตโนมัติเนี่ยจะเป็นคำว่าเปิดนะครับ ให้เรากดปรับมาเป็นตรงกลางก่อน เพื่อให้เป้าของเราเนี่ยล็อกอยู่ตรงกลางหน้าจอ จะทำให้เราสามารถตามไปคอมโบตัวที่เราซ้ำอยู่ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ล็อกเป้าอัตโนมัติเนี่ยให้ปิดเลย เพราะว่าเกมนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ล็อกเป้าอัตโนมัติก็ได้ ใช้แค่เฉพาะตอนที่เอาไว้สู้กับบอสนะ โอเค ก็ระบบของมุมกล้อง ถ้าปรับตามที่ผมปรับแบบนี้จะช่วยแก้ปัญหาได้มากเลยนะครับ แล้วก็เป็นทิปเล็กๆน้อยๆสำหรับการเล่นที่จะทำให้เล่นง่ายขึ้นนะ ในการเล่นตัวหุ่นนะครับ เนี่ยอย่างผมเล่น Exia Repair เนี่ย มันจะสามารถติดตั้งชิ้นส่วนให้กับหุ่นยนต์ได้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ โดยที่เราเนี่ยยังไม่จำเป็นต้องอัพเลเวลเลย ด้วยการกดที่ R ก็คือคำว่าติดตั้งชิ้นส่วนนะ ไอเทมเริ่มต้นที่สมควรจะติดตั้งจริงๆ ก็คือการป้องกันอัตโนมัติครับ เพราะว่าการป้องกันอัตโนมัติเนี่ยจะทำให้ตัวหุ่นของเราเวลาสู้เนี่ย ถ้าอยู่ในจังหวะที่เราไม่ได้โจมตีศัตรู แล้วศัตรูโจมตีสวนกลับมา มันจะตั้งการ์ดให้อัตโนมัติ เพื่อทำให้เลือดเราเนี่ย ลดน้อยลง สามารถต่อสู้ยืดเยื้อได้นานขึ้นนะ อุปกรณ์ที่เหลือเนี่ยเราควรจะมาติดตั้งทีหลังนะครับ สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับหุ่นทุกตัวเป็น base พื้นฐานเป็น basic เลยคือ อุปกรณ์ป้องกันอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเล่นสายไหนก็ตามครับ ใช้ได้หมดเลยเนี่ยสายยิง shooter ผมก็จะติดตั้งเป็นป้องกันอัตโนมัตินะ หรือแม้แต่สาย all rounder ก็ตาม เพราะมันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถป้องกันการโจมตีที่รุนแรงของบอสบางตัวที่เราไม่สามารถหลบได้ โอเค ก็อันนี้ก็เป็นทิปเล็กๆน้อยๆส่วนในการเล่นเนี่ย เดี๋ยวผมจะมา เล่นให้ดูว่ามันจะแตกต่างกับการเล่นปกตินะครับ เพราะว่า ตอนนี้เราปรับให้การล็อกเป้าเนี่ย เป็นการล็อกตรงกลางหน้าจอ แล้วก็ตัดการ auto lock ทิ้ง เพื่อไม่ทำให้เป้าเนี่ยมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมารวดเร็ว เพราะว่า
でっかいのが。
ในการเล่นด้วยพวกคอนโซลเนี่ย อย่าง PS อะไรพวกเนี้ย PS5 อะไรพวกนี้นะครับ มันจะไม่เจอปัญหาการล็อกเป้าที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เพราะว่าเราไม่ได้ขยับ ก้านทั้งสองอันที่เป็นก้านควบคุมพร้อมกันแต่ถ้าเกิดเราใช้เมาส์เนี่ยมันจะเหมือนเป็นการขยับ
あれがモビルアーマーオリジナル。兵士の人類の最悪。
ปุ่มเดินและปุ่มหมุนมุมกล้องไปพร้อมๆกันนะครับ
300 年前、当時の人口の4分の1を殺戮した怪物。
เห็นไหมครับมันไม่จำเป็นต้องใช้
そのうちの1 機。
auto lock on เนี่ยตัวมันก็บินเข้าไปได้นะ
AI 制御の無人機だけで、それだけの人を。
บินเข้าไปโจมตีศัตรูได้รวมถึงกระสุนด้วยเหมือนกันที่มันจะยิงเข้าไปที่เป้าให้เราอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ
それが史実なんだよ。周りに黒い星みたいなの。モビルアーマーのサブユニット、
ดังนั้นทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่
ブルーマと。
auto lock on เลย auto lock on มีไว้เพื่อในกรณีที่คุณเล่นคอนโซล หรือคุณเล่นกำลังสู้กับบอสที่เป็นการโจมตีศัตรูเป้าหมายเดียว
様子がおかしい。こちら鉄実装に挽回。
คุณก็ค่อยใส่ auto lock on ก็คือกดตัว Q นะครับ press Q เพื่อที่จะทำให้มัน auto lock on เนี่ยครับการเล่นของเรามันจะไหลลื่นขึ้นนะครับ
ユノ姉さん、全体に呼びかけて。
เพราะว่ามุมกล้องเรามันจะไม่หมุนไปหมุนมา
オルガ団長、三上君、秋広君。繋がらない。
นะครับ เราก็ยังสามารถโจมตีได้ปกติ
もしかしたらブレイク現象で。
เหมือนกับตอนยุคสมัยที่เราเล่น SDGO เลยแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะ
ガンダムフレームもリーダーもいない以上、この戦い勝てっこない。やれるだけのことはやらなきゃ。
เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาด้านมุมกล้อง
ブルーマを排除して。
ขอแนะนำให้ปรับออปชันตามที่ผมบอกนะครับ จะช่วยได้เยอะมากๆเลย ในกรณีที่คุณเล่นเวอร์ชัน PC นะ ซึ่งหลายๆคนที่เป็นคนไทยเนี่ยก็อาจจะเล่นเป็นเวอร์ชัน PC เพราะว่าพวกเครื่อง PS อะไรพวกนี้มันค่อนข้างจะขาดตลาดแล้วราคาก็สูงด้วย การเล่นในเวอร์ชัน Steam เนี่ยน่าจะง่ายกว่า
本体のカシマルには
แต่พอทุกคนเจอกับปัญหามุมกล้องก็เลยทำให้
ブルーマを作り出す機能があるんだよ。
ไม่สามารถเล่นได้ถึงจะอยากเล่นแต่ก็เล่นไม่ไหวครับ เพราะว่าก่อนที่ผมจะปรับมุมกล้องเนี่ยผมก็เจอปัญหานี้เหมือนกัน ก็คือทำให้การโจมตีศัตรูยากมากๆเลย แต่ว่าเราก็ยังจำเป็นต้องหันตามศัตรูนะ เพราะว่ามันจะไม่เหมือน auto lock on ที่มันจะหันกล้องให้ ก็คือในการฟันเนี่ยเราก็ต้องหันตามศัตรู แล้วก็ใช้การยิงเพื่อต่อยอดนิดหน่อย ทำให้ combo เราไม่ค่อยขาดมากนะครับ มันไม่จำเป็นต้องปั่น combo ทีนึงขึ้นไป 50-60 ให้ได้ตลอดนะ เพราะว่า ความแรงเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ combo อย่างเดียวนะ แต่มันอยู่ที่จังหวะ การโจมตีศัตรูด้วยว่าเราโจมตีศัตรูจากข้างหลังไหม ถ้าเราโจมตีศัตรูจากข้างหลังเนี่ย ต่อให้เราไม่ได้มี combo สูง เราก็ยังสามารถโจมตีได้แรงอยู่ เพราะมันจะนับเป็นเหมือนกับการ critical ตลอดเวลานะครับ
強制ブレイクイン。でも
เป็นไงครับมุมกล้องมันจะไหลลื่นกว่าเวลาเราเปิด
このデータ形式は
auto lock on ครับ เพราะถ้าเราเปิด auto lock on เนี่ยมันจะหมุนไปหมุนมาทำให้เราสับสนได้ง่ายมาก
ファイルネームは
แต่ถ้าเราใช้วิธีนี้เราจะสามารถโจมตีศัตรูเป็นเป้าหมายตัวใดตัวหนึ่งได้ง่ายเลย
MISTER91514。動きからすると無人機。あれ、サクラももともとそんな名前なの？初めての相手なんだけど、
แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องปืนนะครับเพราะว่าสายยิงปืนจะง่ายมากๆด้วย
データ形式が似てるんだよ。名前は長いからえ？
เราไม่จำเป็นต้อง
ガンダムラトレイヤー。
ล็อกเป้าแบบอย่างนั้นเลย ก็คือยิงได้เหมือนกับตอนเล่น
あの赤
SDGO เลย
いた、カシマル。こうなったら私たちだけでも。
ทิปที่สำคัญก็เหมือนที่ผมเคยพูดไว้จากคลิปก่อนหน้านี้ทุก
何かブレイクインしてくる。
คลิปที่ เคยเล่นให้ดูเลยนะครับ ที่เป็น gameplay กระสุนห้ามยิงให้ติด reload แดง ถ้าติด reload แดงเมื่อไหร่ คุณจะต้องใช้เวลา
やはり君たちか。
reload นานมากๆแล้วคุณจะรู้สึกว่ากระสุนเนี่ยมันไม่พอยิงนะครับ
なるほど。
เป็นคำแนะนำสำคัญที่
ガンダムラ
ไม่ควรมองข้าม
このままじゃ自利品だ。
นะครับ เวลาเจอบอสเราค่อยกด Q เพื่อล็อกเป้าอัตโนมัติ แล้วเราก็ค่อยถล่มโจมตีศัตรู
さすが、さすがだな、小隊長君。君のデータも取っておくべきか。
そのデータ、何に使うつもりなの？
私にはそれを答える権限は与えられていない。
つまりやらされてるってこと？誰に？
เพราะว่าถ้าเป็นศัตรูเวลาเราเจอศัตรูสู้กับศัตรูตัวเดียวเนี่ยมันจะไม่เจอปัญหาด้านการหมุนมุมกล้องมั่วๆ แต่ถ้าเราสู้กับศัตรูหลายๆตัวพร้อมกันเนี่ยมันจะเจอปัญหานั้น
無駄なことはやめたまえ。
เพราะฉะนั้นแนะนำให้ตัด auto lock on ทิ้งไปเลยครับ
ガンダムフレームもなく、
auto lock on
どう
มีไว้เพื่อสำหรับสายคอนโซลที่เขาหมุนมุมกล้องยาก
こんなところ。とりあえずせてみるとしよ
ミッションデータに。
และยิ่งถ้าเราใช้การโจมตีระยะประชิดได้คล่องแคล่วใช้ Chain Break ได้
う。なるほど。ラトレイヤの量産体 系、まだまだ古希としては力不足。
จนชินมือเนี่ยเราจะยิ่ง
ブレイクミッションを実験場みたいに。
ง่ายเลยเพราะว่า
そんなこと繰り返したら
มันจะทำให้เราสามารถต่อ combo ได้เรื่อยๆการอ่าน
兵士のデータが壊れちゃうよ。
pattern ของการโจมตีศัตรูก็เป็นสิ่งสำคัญที่ขาดไปไม่ได้เหมือนกัน
レディ・ユノ、君もまた。
เพราะเกมนี้มันออกสไตล์แนวซีรีส์โซน
兵士を
บอสจะมีท่าที่เราหลบได้และท่า
壊せる。
この姉さんを君と一緒にしないでよ。
ที่เราหลบยากมากๆถ้าเราอ่าน pattern ได้เนี่ยเราจะหลบได้นะครับแต่คนส่วนมาก บางทีไม่ได้อ่าน pattern ของบอส
ガンダムラトレイヤ、
เน้นการต่อสู้แบบ
等身大。
พยายามทำ combo เป็นหลักก็เลยทำให้โดนบอสเล่นงานได้ง่าย
これほどとは、小隊長。
เดี๋ยวผมจะให้ดูระบบป้องกันอัตโนมัตินะ อันนี้คือผมไม่ได้กดกันนะครับ อันนี้ปล่อยเฉยๆเลยนะปล่อยตัวเฉยๆเลย
恐れるな。未来を
ถ้ามันหันมายิงเราตัวเราจะตั้งการ
見据えると。
具体性を欠いた言い方をしないで。
อัตโนมัติครับ แต่มันอาจจะไม่ยุ่งกับผมแล้วก็ได้เนี่ย
私は何も書いたりなどしてはいない。
เหมือนจะอยากกระทืบเพื่อนเรา
レディ・ユノ。
どっちのあなたが本当のあなたなの？
เดี๋ยวนายจะระเบิดแล้วลาเทีย
落ちろ。
ลาเทีย
狙い。
เรียบร้อย ไม่ทันแล้ว
なるほど。まだまだ更新の余地があるな。親機も、子機も。
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผม
もうあいつわけわかんないんだけど。
เล่นให้ดูอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวคราวนี้ผมจะเล่นเป็นสายยิง
このミッションで何をやってんだろう。
จะได้รู้ครับว่าระบบ
さくら、
auto lock on สำหรับเกมนี้เนี่ยมันมีไว้เพื่อคอนโซลเท่านั้นจริงๆแต่ว่าตัวเกมเนี่ย
それはモビルアーマーはもう最終ゲートウェイラインを越えたあたり
เขาดันปรับ default ของ
だね。
setup เนี่ยมาเป็นแบบนั้นนะครับทำให้คนหลายๆคนที่มาเล่นแล้วไม่ได้ลงลึกเรื่องละเอียดการ
この道、鉄華団の機能してないんじゃ勝てない。
แบบรายละเอียดการปรับ option เนี่ย
ネベルホルンのモビルスもいないみたいだし、
มีปัญหากับการเล่นเยอะเลย
ブレイクアウトしよう。みんなを探さなくちゃ。
แล้วก็ทำให้การเล่นน่ะมันไม่สนุกนะครับ แต่ถ้าปรับ
これで
option แบบที่ผมบอกไปเนี่ยรับรองว่าเล่นสนุกแน่นอน เดี๋ยวคราวนี้ผมจะ เปลี่ยนไปใช้พวกสายยิงนะ เพื่อที่จะให้เห็นนะครับว่า เราไม่จำเป็นต้องกังวลว่าถ้าเราไม่เปิด auto lock on ไว้เนี่ยเราจะยิงศัตรูไม่ได้นะเราจะโจมตีศัตรูไม่ได้มันไม่ใช่ปัญหาของเกมนี้นะเพราะว่าเขาทำมาเผื่อมาแล้ว แต่แค่เขาไม่บอก คนทั่วไปก็เลยไม่รู้แล้วมันก็เลยกลายเป็นปัญหา ที่ทุกคนจะต้องเจอนั่นเอง ในการเล่น นี้ผมเอาเป็นด่านนี้แล้วกันเนาะ Level MS ที่แนะนำ20 โอเค F91 ผมก็20พอดี รอบนี้เดี๋ยวผมจะเลือก Wingman เป็น
キラヤマト、フリーダム、行きます。
Freedom แล้วกัน เอ๊ะ ไม่ Freedom ผมเล่นให้ดูไปแล้ว ถ้างั้นรอบนี้ผมจะเอา Wingman เป็น
よし、
กันดั้ม Double X แล้วกัน
行くぜ。
DX เอามาโชว์ตัวไว้ หุ่นมันก็ไม่ได้เยอะมากนะ แต่ว่าตัวหลักๆตัวเด่นๆเนี่ยก็ มีหลายตัวอยู่นะครับ ก็ต้อง ใจเย็นๆรอเผื่อเขาจะแบบอัปเกรดมาอัปเดตมาใน DLC หรือพวก ระบบ ถ้าเขาใจดีเขาก็อาจจะมีอัปเดต
じゃあバルバトス、
patch ให้
三日月オーガス、
แต่ถ้าเขาไม่ใจดีเราก็คงต้อง
出るよ。
หวังพึ่งพาใน DLC เอา ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่ามันไปไม่สุดนะ เพราะว่าตัวแต่ละซีรีส์เนี่ยมันมาน้อยไปหน่อย
状況は前と同じね。さて、キラ君とアスラン君は。
ก็ค่อยๆ ใจเย็นๆอดทนรอกันนิดนึงครับ
鉄華団のものだから売れないよ。
คราวนี้ผมจะมาเล่นสาย shooter ให้ดูว่า shooter ก็ไม่ต้องใช้
勝手にやったらオルガに怒られるし。
auto lock on เหมือนกันนะครับ
アスラ、ジェネシスを。了解だ、キラ。
เน้นย้ำเหมือนเดิมว่า auto lock on มีไว้เพื่อสายคอนโซลและการสู้กับบอส
小隊長さん、ユノさんたちか。
キラ君、
ที่เป็นศัตรูเป้าหมายเดียวเนี่ยครับเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องใช้ auto lock on เลยนะ
それともう一機はジャスティスガン ダム。
มันก็ยิงให้ได้
キラ君の親友
เป้าเราตรงกลางอยู่ตรงไหนเขาก็จะยิงไปตรงนั้นให้เลย
アスランザラ君だね。二人がいればジェネシス発射は阻止できる。
โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องใช้ระบบล็อกเป้าอัตโนมัติเพราะว่ามันมีล็อกเป้าอัตโนมัติอยู่แล้วครับ
小隊長さんたちと協力してジェネシスを止めるんだ。
ถ้าสังเกตที่ตัวศัตรูดีๆเนี่ย
わかった。協力感謝する。
มันจะมีเหมือนเป็นวงกลมๆนั่นนะขึ้นมานะครับ
はじめまして。早速ですが
ก็คือ
敵を倒しましょう。
มันบอกชัดเจนเลยว่าเนี่ยมีการล็อกเป้าให้แล้วนะ
この感じは
เอาไว้ใช้สำหรับการยิงศัตรู
キラ君、どこへ？
あの人だ。アスラ、あとを頼む。キラ、ここは俺に任せろ。
出てきたみたいだね、仮面の男が。
ที่ผมต้องออกมาทำตัวคลิปตัวนี้เพราะว่าผมเห็นหลายๆคนที่เจอปัญหาเรื่องมุมกล้องนะ
すべてのものにとって敵。私たちはジェネシスを。
แล้วก็เขาก็หาวิธีแก้กันไม่ได้
時間はないよ。アスラン君、
ผมก็เลยรู้สึกแบบว่า
お願いね。
俺たちでこの戦いを終わらせるんだ。
ไหนๆก็ลงทุนซื้อเกมมาแล้วเนาะ คนเราซื้อเกมมาก็ซื้อมาเพื่อเล่นครับ หวังอยากจะเล่น แต่ถ้าซื้อมาแล้วมันเล่นไม่ได้ เพราะว่าระบบของเกมเนี่ย มันก็ทำให้น่าเสียดายนะครับเพราะว่าความสนุกที่ได้มันจะลดลง
フリーダムガンダムが交戦開始。
แล้วมันก็จะกลายเป็นพานทำให้ไม่อยากเล่นไปด้วย
相手はプロビデンスガンダム。
フリーダム？
แล้วมันก็จะไม่ได้จบแค่ไม่อยากเล่น เพราะว่าเวลามีคนอื่นที่เขาอยากลองเล่นเหมือนกันแต่ว่าเราเจอประสบการณ์เราเจอปัญหาแบบนี้มาแล้ว
また君か。厄介な奴だよ君は。
เราก็จะไม่ค่อยอยากแนะนำให้คนอื่นเล่นแบบนี้ด้วยนะครับเพราะว่า
あってはならない存在だと。
เรารู้สึกว่าระบบมันยังไม่โอเค
さくら、
เพราะฉะนั้นผมก็ต้องออกมาช่วยแก้หน่อยสำหรับคนที่อยากเล่นจะได้เล่นได้แบบ
コーディネートは遺伝子操作によって生まれた人間よね。だけど
ไม่ลำบากเนาะ
彼は。
แล้วก็จะได้หา คนมาเล่นเพิ่มด้วยกัน เพราะเกมนี้เขามีระบบ multiplayer ที่เล่นได้3คน เพราะฉะนั้นยิ่งมีคนเล่นเยอะก็ยิ่งดีครับ ยิ่งมีคนสนับสนุนเกมเยอะก็ยิ่งมีโอกาสที่ DLC หรือพวกด่านใหม่ๆจะมีโอกาสได้ออกมาให้เราเห็นมากขึ้นด้วย
これで決める。
นะครับ นะผมยิงแบบบินยิงเฉยๆเลยเนี่ยบินยิงคลิกขวาเลย เป้าก็เข้าเป้าอยู่ดีครับ เพราะว่ามันล็อกให้เราแล้ว มันมีสัญลักษณ์ล็อกบอกแล้วว่ามันจะโจมตีตัวอะไร และผมใช้การล็อกเป้าแบบเน้นตรงกลาง พอตรงกลางเนี่ย จอเราตรงกลางอยู่ตรงไหน ก็จะยิงไปตรงนั้นแหละครับ การฟันก็เหมือนกัน ถ้าเราล็อกเป้าตรงกลางไว้ มันก็จะฟันไปตรงนั้นแหละครับ
知れば誰もが望むだろう。君のようになりたいと、君のようでありたいと。
そんなこと
故に許されない。
มันจะทำให้มุมกล้องเราเนี่ยไม่หันเร็วเกินไปนะครับ
君という存在を。
กับการตัด auto lock on ทิ้ง
キア君はコーディネーターなだけじゃないの？
แล้วมันก็จะทำให้เราไม่ค่อยมึน
他に何か特別なものが？彼はスーパーコーディネーター。人工子宮を用いて作られた。ね。人間を作った。
ส่วนของ gameplay นี่อย่างที่ผมบอกไว้ตอนคลิปของการเล่นยูนิคอร์นกันดั้มนะครับ ว่าตัวต่อไปคือ Full Armor แน่นอน และต่อจาก Full Armor เนี่ยผมตั้งใจว่าจะเป็น Barbatos Lupus นะ เพราะฉะนั้นคนที่รอตาม gameplay อยู่ก็เตรียมตัวได้ดูหุ่นเด็ดๆ 2 ตัวนี้ได้เลย ก็เป็นพวกขวัญใจอีกแล้วใช้ VSDR โจมตีแต่ว่าเราไม่ควรกดเร็วเกินไปนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย พอยิงแล้วทำไมยิงแล้วไม่โดน เพราะว่าเราต้องไม่ลืมว่าตัวเกมนี้เนี่ย เขาทำมาเพื่อสนับสนุนการเล่นแบบหลายแพลตฟอร์มนะ เพราะฉะนั้นการเล่นจากการใช้จอยเนี่ย ความเร็วมันจะไม่เท่ากับการเล่นจากแบบพวกคีย์บอร์ดกับเมาส์นะทำให้บางทีก่อนที่แบบเราจะรีบกดหรือเราจะอะไรเงี้ย เราต้องให้มันเล็งเป้าให้ขึ้นอะไรอย่างนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเขาทำมา support มันเป็นการเล่นแบบ cross platform มันก็เลยต้องทำให้ทุกคนเนี่ย อยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกัน ไม่มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่เล่นเนี่ยเสียเปรียบมากเกินไป
それが。
誰にわかる。
ก็จะส่งผลให้พวกผู้เล่นที่เป็น S Pilot รู้สึกว่า
何がわかる。わからぬさ。誰にも。
บางครั้งการต่อสู้การโจมตีการ
分かろうともしない人が。待て！
เข้า
プロビデンスガンダムが戦線離脱。
สู้คลุกวงในเนี่ยมันไม่ค่อยถึงใจ แล้วก็ตรงส่วนนี้ก็ต้องทำใจจริงๆ
まずいよ、ジェネシスの方へ行くみたい。
เพราะว่า
なんだと？
こっちも急ぎましょう。
เกมพวก cross platform เนี่ยเขาจะต้องปรับให้เป็นกลางอยู่แล้ว
でも間に合うの？
ギリギリまで諦めるな。
นะตรงส่วนนี้ผมก็ช่วยอะไรไม่ได้จริงๆ
間に合わせてみせる。くらえ！いけ！
あ、ジェネシスのエネルギー反応が増大してる。
แล้วก็ ทิปอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืมที่จะใช้ skill พิเศษเฉพาะสายด้วยครับ
まさか撃つの？目標は北米大陸東岸
แต่ว่าส่วนมากเนี่ยผมจะใช้ตอนสู้กับบอสเพราะว่ามันจำเป็นที่จะต้องใช้
地球大西洋連邦首都ワシントン。
まずい、
การต่อสู้แบบ
時間がない。こうなったら
เข้มข้น
やるしかないな。
あとは任せたよ。
การต่อสู้แบบจริงจัง เวลาการสู้ธรรมดาเนี่ยมันไม่ค่อยจำเป็นต้องใช้หรอกครับ skill
内部でジャスティスを核爆発させる。
ที่เป็น skill เฉพาะสาย แต่เวลาเจอบอสเนี่ยไม่ควรลืมใช้นะครับ
核爆発？
เพราะว่ามันจะทำให้เราได้เปรียบเพิ่มขึ้นอีกมากเลย
まさか自爆を？大丈夫だよ、の姉さん。
หรือถ้าไม่ใช้บางทีอาจจะกลายเป็นเสียเปรียบและสู้ศัตรูไม่ได้ไปเลย
オーブ連合のかがり姫様がいる。彼女なら絶対アスラン君を助けてくれるよ。信じるしかないのね。キラ君の方はどうなってるの？フリーダム、プロビデンスガンダムと交戦中。来るよ。
これが定めさ。知りながらも突き進んだ道だろう。
何を！
正義と信じ、わからぬと逃げ、知らず、聞かず、その果ての終局だ。もはや止める術などない。そして滅ぶ。人は滅ぶべくしてな。
そんなあなたの理屈。
เราจะปรับออปชันเหมือนกันไม่ได้นะครับ
それが人だよ、
เน้นย้ำอีกทีเพราะว่า
キラ君。
違う。
ออปชันเนี่ยมันทำมาเพื่อ
人は
คอนโซลกับ
そんなものじゃない。
ทำมาเพื่อแยก PC เราจะใช้ออปชันแบบเซตเดียวกันเป๊ะเนี่ยไม่ได้ครับ
何が違う。なぜ違う。
当たれ。
มันจะทำให้การเล่นน่ะมันไม่เป็นไปตามที่ควรจะเป็น อย่าลืมนะครับ สำหรับเวอร์ชันอังกฤษคือ Priority Center นะ
そこだ。あれ。
แล้วก็ ให้
この 憎しみの目と心と
Turn off Lock on ส่วนของเวอร์ชันภาษาไทยเนี่ยก็คือการเล็งเป้าเนี่ยให้เล็งตรงกลางก่อน
引き金を引く身にしか持たぬ者たちの世界で。
แล้วก็การล็อกเป้าอัตโนมัติเนี่ยให้ปิดเลยนะ
それでも僕は
คราวนี้ก็ได้เวลาของทิปต่อไปแล้วก็คือ
なぜ信じる。
skill เฉพาะ
それしか知らないあなたが。
知らぬさ。
เวลาเจอบอส auto lock on ไปเลยครับ
人は
เนี่ยเดี๋ยวผมจะยิงนะ
己の知ることしか知らぬ。
skill ของ shooter เนี่ยคือการ reload กระสุนทั้งหมดที่มีนะครับ
苦しいのは
เดี๋ยวผมจะใช้ให้แดงให้หมดเลย
あなただけじゃない。
แล้วก็เนี่ยกด
ダレル・クルーゼ、
G กับ C เพื่อใช้ skill
なんて迫力なの。
เฉพาะตัวเห็นไหมครับ
あ、
กระสุนมันจะรีกลับมาหมดเลย
そうだ、アスラン君は
เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เราสามารถ
夜勤ルーエに突入したよ。小隊長さんはこっ ちに集中して。
ยิงหรือ burst damage ใส่ศัตรูได้มากขึ้น
確かにクルーゼさん、
แล้วสาย shooter เนี่ยเขาใช้ได้2 ครั้ง
アバオアクードの妹。
แปลว่าเราจะสามารถ burst damage ได้อย่างรวดเร็วภายในเวลาอันสั้น
深い絶望を感じる。彼は人間に絶望し、
ยิ่งตัวหุ่นเราเลเวลสูงก็ยิ่งทำ
憎んでいるんだ。
damage ศัตรูได้มาก
自分を生み出した
ไม่ควรจะลืมใช้นะครับ
キラ君と同じ。
เจอบอสให้ใช้คือการต่อสู้กับศัตรูธรรมดาเราไม่จำเป็นต้องใช้ก็จริงแต่ถ้าเจอบอสเมื่อไหร่แนะนำว่าต้องใช้นะครับ
彼も同じだよ。普通の人だ。正確に普通の人から作られた。
ไม่ใช้นี่
まだ苦しみたい。
ค่อนข้างจะเสียเปรียบเลยนะ ยิ่งเวลาเราเล่นพวกตัว
やがていつか。
beam แล้วไปเจอพวกหุ่นที่มี I-Field เนี่ย
そんな甘い毒に踊らされ、
มันจะยิ่งเห็นผลชัดเลยว่า
一体どれほどの時を戦い。
ถ้าเราไม่ใช้ skill เฉพาะเนี่ย มันจะทำให้เราเจาะเกราะ I-Field ศัตรูไม่เข้า
まさかジェネシスが
รูเซ่นี่ก็โหดร้ายจัง
撃たれる。アスラン君、お願い。
รักษานิดนึง
があまた持つ予言の日だ。そんなこと。それだ。
หุ่นสาย shooter คือสาย support เพราะมีอุปกรณ์ซ่อมเยอะ เพราะฉะนั้นเราต้องคอยอยู่นอกวงมองสถานการณ์
これが定めか。
แล้วก็ช่วยดึงพวกสายที่เป็นสายประชิดหรือสู้กลางที่เขาล้มเนี่ย ให้กลับไปต่อสู้ได้ใหม่
キラ君、
พูดง่ายๆก็คือสาย shooter ของเกมเนี้ยก็คือสาย support นั่นแหละเพราะอุปกรณ์การซ่อมเขาเยอะ
ジェネシスの停止を確認。アスラン君を狙ってくれたよ。
アスラン、僕たちは
ส่วนสาย all rounder ก็คืออยู่กลางๆ
どうして
sup ได้สู้หน้าได้ แล้วก็สาย
来てしま
infighter เนี่ยคือพวกตัวแท้งพวกตัวที่เข้าไปสู้กับศัตรูแบบเต็ม 100% การสนับสนุน
僕たちの世界は。
infighter ให้สู้ได้เต็มที่จะทำให้เราสบายมากกับการเล่นนะ โอเค ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับการ set option ของ SD Gundam Battle Alliance แนะนำให้ลองเอาไปทำดูนะครับสำหรับคนที่เล่นอยู่แล้วมีปัญหาด้านมุมกล้องนะ จะช่วยให้คุณสนุกกับเกมนี้ได้มากขึ้นเยอะเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับสำหรับใครที่ชอบ หรือใครที่อยากสนับสนุนก็ สามารถ Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้ คนหลายๆคนได้เห็นนะครับ เพราะว่าบางทีจากแค่ตรง Channel ของผมเนี่ย คนทั่วไปก็อาจจะเข้าไม่ถึงนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับว่า มาช่วยกัน หาวิธีแก้ไขปัญหาในการเล่นนะครับ เพราะว่าระบบเขาทำมาสนับสนุนอยู่แล้วเนาะก็อย่าเพิ่งรีบแอนตี้กันนะครับ เราจะได้ มีโลกของ SD Gundam ที่มาจากตัวต้นฉบับ ที่มีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆให้ได้เล่นต่อไป วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะที่เป็นคลิป gameplay ของ Full Armor Gundam Thunderbolt บ๊ายบายครับผม ใช้ชีวิตให้เต็มที่เหมือนการเล่นเกมนะครับ อย่าลืมทำ Diary Quest ที่ได้รับจากคนรอบข้างให้เสร็จลงด้วย ทุกคนจะได้มีความสุขด้วยกัน